สวัสดีคร
สวัสดีครัับผมกัปตันหนุ่ยครับ
บ สวัสดีครับผมก็จะเหมครับ
ดิวค่ะ เป็นหนึ่งในทีมงาน InsideCockpit ค่ะ
และนี่คือรายการ Inside Cockpit
Inside Cockpit
แอร์ภาคสัญจร
ก่อนวันนี้เรามาอยู่ทำรายการกันอยู่ที่
ครับผม เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับผม
ข้ามเครื่องบินขึ้นเครื่องบิน
ข้ามเครื่องบินขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเคี่ยงบินภาษาเหนือเขาเรียกเคี่ยงบินหรือเปล่า
เที่ยงบิน
เครื่องบินมา50นาทีมาถึงเชียงใหม่
ครับมาเดิน
อากาศเย็นสบายมากเลยใช่
ครับแล้วเรามาทำอะไรกัน
เรามาทำอะไร <laughs> กำลังแบบฮะทำอะไร
เรานี่ใช้คำว่าเรา
โอเคเราหนูด้วยเหรอ
เรา
หนูด้วยเหรอ
หน้าที่หนูนะ
เธออะเธอ
ฉันเหรอ
อ่า
โอเค
ไม่ครับไม่
ตอนนี้หน้าที่เป็นEnglish Tour Guide
โอ้โอ้
โอเค
look good
จำเป็น <laughs>
อ่า
ครับจำเป็นโดนบังคับมาจี้มาครับบังคับเอา
อย่างจำเป็นนะคะ
มีดที่ข้างหลังมา
อ่า
ค่ะ
ครับวันนี้ InsideCockpit เราทำรายการสัญจรนะครับมาที่เชียงใหม่เพื่อที่จะมาพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาใน
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัย
ใช่ครับตามที่เราสัญญาไว้ว่าจะมาให้ความรู้ ให้กับน้องๆทั่วพระราชอาณาจักรเพื่อถวายให้กับพ่อหลวงเรานะครับก็
ค่ะ เราสองที่ที่เราจะมาวันนี้คราวนี้นะคะ
อ่า
ก็จะเป็นที่ราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็สาธิตเชียงใหม่ค่ะมหาสาธิตเชียงใหม่
ครับ ครับผม
ครับ
น้องๆ เดี๋ยว
น่าจะเจอเราน่าจะ
น้องๆเป็นอย่างไร
ใช่
เดี๋ยวจะเล่าน่าจะมี
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ใช่ครับ
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเคค่ะ
ใช่ครับ และนอกจากนั้นเราก็ถือโอกาส รีแลกซ์ตัวเองด้วยการพา แฟนรายการเราไปท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ใช่
ตามสถานที่สำคัญด้วย
ไหนๆมาเชียงใหม่ทั้งที
ใช่
ใช่
ครับไปไหนกันดีครับ
นี่มาตรงนี้ก่อนเลยที่แรกเลยข้างหลังเรา มาเชียงใหม่พลาดไม่ได้ต้องมาตรงนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะนะเราไม่ไปวันนี้เราตั้งกล้องเนี่ยมีรถนักท่องเที่ยวที่เป็นรถคล้ายๆรถกอล์ฟยาวๆมา
ท่องเที่ยวเยอะมากใช่ครับ
ค่ะ
ขับมาเรื่อยๆเลยแล้วเขานั่งมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะแพน
ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ก็ชื่อมันคืออะไรตรงนี้
ชื่ออ่างแก้วครับอ่างแก้วไม่นี้ก็ได้
อ่างแก้ว
ครับผม
จะไขว้กันไหมไขว้กัน
ไม่ไขว้ไม่ไขว้มานะครับผม
เดี๋ยวไฟเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวป่วยกัน
ก็ไฟ
ใช่ฮะ
คืออ่างแก้วเนี่ยครับเป็นอ่างเก็บน้ำภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อืม
เป็นที่ที่เขาสำรองน้ำไว้ใช้
ครับ
ว่าจริงๆแล้วอาจจะสมัยนี้อาจจะมีน้ำประปานะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่าที่นี่ก็คือแหล่งน้ำธรรมชาติที่หนึ่งนะครับที่เก็บจากน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืมอืม ฮะ
คือถ้าเราลองดูด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นมีแหล่งน้ำที่ไหลมาจากดอยสุเทพเนื่องจากมหาวิทยาลัยติดดอยสุเทพ
ครับ ฮะ ครับ
ก็จะมีแหล่งน้ำจากธรรมชาติไหลลงมารวมกันที่ตัวอ่างแก้วแล้วก็เลยกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
อื ม ครับผม
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับผม ครับผม
มาชิวๆสมัยผมเรียนนะครับ
ครับผม
เมื่อประมาณจบปี 6 เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ
อืม
อืม
เหรอ
เหรอ
<laughs>
อย่ายิ้มมาก
ดู ไม่นานนะดูไม่นาน
เราจะอย่างนี้ครับอาจารย์ดิวครับกัปตันเหมตรงริมอ่างเก็บน้ำเนี่ยด้านข้างเนี่ยถ้าด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นนะด้านนู้นก็ได้นะครับ
<laughs> ฮะ ครับผมครับ ฮะ ฮะ
โดยรอบไป ก็จะซื้อข้าวเหนียวหมูทอดหมูปิ้งน้ำพริกหนุ่ม
อืม
ไส้
ชอบมา
อั่วอะไรเนี่ยครับมาปูเสื่อปิกนิก
ปิกนิกกัน
อืม
การเอากีตาร์มาเล่น
อืม เล่นกัน
ร้องรำทำเพลงกันตาม
อืม
ตาต้องตา
ภาษานักศึกษาเราปิ้ง
ตาต้องตามาประสานครับผมแล้วก็ท้อง
นะครับอยากได้ความรักยังไม่ใช่
ท้องมาฮะอ๋อยัง
ความรักพูดถึงความรักนะคะด้านนู้นมองไปด้านนู้นเขามีพรีเวดดิ้งกันอยู่
<laughs> ฮะ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
จริงด้วย
เขามีพรีเวดดิ้ง
เออ
แต่งงานกันอยู่
กันที่นี่
ใช่ใช่ใช่คือมาแต่งงานก่อนที่นี่ใช่ไหมฮะพรีเวดดิ้ง
เอ๊ะ
พรีเวดดิ้งแปลว่าอะไรฮะ
พรีเวดดิ้งแปลว่า ก่อนแต่งงาน <laughs> โอเคพ
โอเคไหม
รีเวดดิ้งก่อนแต่งงาน
เอาผมผิดตรงไหนเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิด
แล้วเรามี post wedding ไหมครับ
ฮะ post wedding อะฮะ
จะมีรูป post wedding กันอีกเหรอคงไม่น่ามีแล้วนะ
ใช่ใช่ก่อนที่เราจะไปเลอะเทอะกันมากกว่านี้เราเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
นะครับซึ่งเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ก็ตอนก่อนขึ้นดอยสุเทพก็ตรงตีนดอยก็จะมี
ใช่มีครูบาศรีวิชัย
ไปสักการะ ครูบาศรีวิชัย
นะครับไปชมบรรยากาศแล้วก็ขึ้นไปบนพระธาตุนะครับไปไหว้สักการะพระธาตุดอยสุเทพกันจากนั้นก็พาท่านผู้ชมไปทานอาหารเหนืออร่อยๆนะครับเดี๋ยวตามมาดูแล้วกันว่าเราจะพา
ครับผม อื ม ใช่ อือฮึ
ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ
เลิศทุกร้านขอบอก
ตอนแรกเราพาทัวร์รอบ
ทัวร์รอบก่อน
เดี๋ยวเราอ่านแก้ว
ใช่ครับ
อ่างแก้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็ไหนๆเราก็เชิญอาจารย์ดิวมาแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เราเนื่องจากว่าเราต้องการให้เวอร์ชัน InsideCockpit เทปเนี้ยเป็นเทปที่ มีเสียงภาษาอังกฤษ เพราะๆของอาจารย์ดิวแทรกไปให้ผู้ชมเคลิ้มแล้วก็ได้ประโยชน์จากศัพท์
มีซาวด์แทร็ก
งั้นอาจารย์ดิวลองเลยไหมครับ
ค่ะ Welcome to our first InsideCockpit on Tour. Our first episode here is in Chiang Mai. Right now, right behind us is what we call Ang Kaew. It's in Chiang Mai University. It's one of the natural reservoir and it is also one of the most popular recreational spot for all Chiang Mai people, especially Chiang Mai students.
Thank you.
Thank you tea time
<laughs> And our next places will take you to Doi Suthep.
ครับ
Okay, Doi Suthep, and then
ครับ On the way we will visit
visit Kruba Sivichai statue as well.
Yeah.
Over there, over there.
Okay, over there somewhere.
So, are you ready for Travel with us.
Let's go.
Yes.
Okay.
ครับผมขณะนี้ทีมงาน InsideCockpit ผมและน้องดิวได้มายืนอยู่หน้าบริเวณสถานที่มาสักการะครูบาศรีวิชัยที่อยู่ตีนดอยสุเทพครับ
So now we are here. Our InsideCockpit team are here in Chiang Mai. We are at the start of the mountain to Doi Suthep. Right here behind us is Kruba Si Vichai. We are about to pay respect to them.
ครูบาศรีวิชัยถือได้ว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาครับ มาบุกเบิกที่นี่ตั้งแต่ปี 2477 นะ สมัยก่อนนี่การขึ้นไปนมัสการพระธาตุบนดอยสุเทพเป็นเรื่องที่ยากลำบากครับ เพราะไม่มีถนนสะดวกสบายเหมือนปัจจุบันครับ
Kruba Sivichai is considered as one of the most respected figure in Chiang Mai. He is one of the monk, and what is so important about him is that he's the one who started building the streets 6 kilometers or 11 kilometers from here up towards Doi Suthep.
ครับผมความจำผมดีมากครับต้องอ่านไปเรื่อยๆครับผม การปีนเขานี่ใช้เวลายาวนานถึง 5 ชั่วโมงฉะนั้นน้องดิวกว่าจะขึ้นถึงพระธาตุดอยสุเทพได้เนี่ยก็ท่านก็ชักชวนประชาชนที่เชียงใหม่เนี่ยมาร่วมกันสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพ ประมาณ 6 เดือนแต่เวลาตัดถนนเนี่ยถนนยาว10 11 กิโลเมตรเลย
Okay, so usually it takes 5 hours. Back in those days, it takes 5 hours to get from the bottom of the Doi Suthep up there. So Kruba Sivichai invited all the villagers and everyone to come and start building the roads. Yep, like I said earlier, 11 kilometers. It takes 6 months for him and the villagers to complete the whole road. So that's make him one of the most beloved figure in Chiang Mai.
โอเค เราก็ได้มาไหว้สักการะครูบาศรีวิชัยเป็นบุญของเราแล้วที่ได้มานะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่พระธาตุดอยสุเทพด้านบนกันนะครับ
All right, we just finished and now we are heading up to Doi Suthep right now.
โอเค let's go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดีดูสิลืมยกไมค์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ เราวันนี้มาอยู่ที่พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่แล้ว
ครับ
ครับผม
ขับรถขึ้นมา 12 กิโลเมตรจากตีนดอยนะครับถ้าจากกรุงเทพก็ประมาณบวกไปอีกประมาณ
ครับผม
500 กว่าโลก็เป็น 500 กว่า
ใช่
12 กิโลเมตรจะพูดทำไม
ครับผมพูดทำไมแปลสิ
ลืมหมดแล้ว
<laughs> โอเค
So it takes around 12 kilometers from the bottom of the hill up here to Doi Suthep, and it
Yeah.
อืม
takes around 10 to 15 minutes drive, I think.
Yes, around that.
Yeah, it's not, it wasn't so much of a traffic, so we take an easy ride there.
ใช่ครับมันจะเป็นภาคไบลิงกวนนะ
โอเค
ไปเรื่อยๆ
กวนลิงกวน
ปาเวไบลิงกวนไบลิงกวนประวัติพระธาตุดอยสุเทพนี่ยาวนานมากนะ
กวนกวบางกว
ครับประวัติเป็นยังไงบ้างครับกัปตันเมย์
ตั้งแต่สมัย เท่าที่ผมอ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็ตรงไปนะ
พระเจ้ากือนานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณมากครับที่เดินผ่านกล้องครับ ก็
ครับธรรมชาติธรรมชาติ
ครับผมก็ ท่านขี่ช้างเผือกมานะ
ครับ
แล้วก็ มีพระบรมธาตุขึ้นหลังมาด้วยนะช้างเผือกพอถึงตรงดอยสุเทพนี่ก็ ท่านเชิญพระบรมธาตุลงแล้วก็ทันใดนั้นเองก็ท้องฟ้าสั่นสะเทือน
อุ๊ย
แผ่นดินสั่นสะเทือน
ครับ
<laughs> แปลก่อนนะครับเดี๋ยวยาวเกิน
So the history of Doi Suthep is that the King Guna from Lanna dynasty carries a tooth relics, and he was praying and put the relics on an elephant. So an elephant keep walking to several mountains,
อือฮึ
and then it decided to stop right here
อืม
at this point where we are right now. And then after that, when he took down the relics, the elephants was crying three times and collapsed and died.
โอ้
And that's the history of Doi Suthep.
อืม
ครับมีศัพท์น่าสนใจ
อ๋อ
relic อะไรบ้างแปลว่าอะไรครับ
Relics คือพระธาตุนะคะ
อ๋อ
หรือใช้ได้ทุกอย่างพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุที่เป็นอัฐิอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้คำว่า relics นะคะ
อืมเขียนยังไงครับ
อืม
relics
อื
โอ้
relics
ครับ
ม
ขอบคุณครับพอหลังจากนั้นก็
ตอนที่เราขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ปกติแล้วทางขึ้นตรงเนี้ยเรามีวิธีทางขึ้นมาจากตีน ทางตีนวัดตีนก็เรียกอะไรนะเรียกไม่ถูก
ที่ตีนดอยตีนดอย
ตีนดอย
ครับพระธาตุ
เราคือขับรถขึ้นมาจนทั้งถึงตรงวัดแล้วเราก็ต้องปกติมีวิธีการขึ้นมาสักการะพระ
ดอยสุเทพ
อือฮึ
บรมธาตุได้สองวิธี
ครับ
อือฮึ
วิธีแรกก็คือเราเดินขึ้นมากระไดบันได
ครับเราไม่ได้เดินครับ
วันนี้เราไม่ได้เดินเราใช้
เราใช้รถราง
รถก็เรียกนะ รถรางไฟฟ้าค่าขึ้นคนละ20
ขึ้นมา
บาท
ครับซาวภาษาอ้าวผมแปลเป็นภาษาเหนือ
อ่า
โอเค
ซาวบาทโอ้ภูมิใจ
20 บาท
20 บาท20
มาก
บาท โอเค
โอเคแปลเป็นภาษาอังกฤษ
Yeah.
ครับ
So there are two ways of accessing getting to Doi Suthep.
อ่า
Okay. The first one is through a stair, a Naga stairways, which we will see in a minute.
อือฮึ อ่า
It's around 300 steps.
อื ม
So it's quite a long way up here.
อ่าฮะ
Or you can take a shortcut if you
อ่า
If you get easily get tired, you can actually take a tram. It costs you 20 baht to get here.
โอเคอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในกันไหม
เดี๋ยวเราขอเข้าไปข้างในกันดูก่อนดีกว่า
ครับไป สักการะพระธาตุดอยสุเทพ
ครับตามมาครับ
กันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเขตของพระธาตุดอยสุเทพครับ ด้านหลังก็คือตัวพระธาตุองค์พระธาตุ
ใช่ครับ
มีฉัตรแล้วก็ยอดพระธาตุ
Mm-hmm.
ครับผม
ครับมีพระบรมสารีริกธาตุ
นักท่องเที่ยวมากมาย
ครับมากอยู่อาจจะได้
Mm-hmm.
ยินเสียงชาวต่างชาติครับผม
เสียง นานาชาตินะครับอยู่โดยรอบ
ครับผม
วันนี้เรามาอธิบายว่า สมัยเรามาเล่าสมัยที่ผมเรียนหนังสืออยู่
ครับ
นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ฮะ
เรามีประเพณีอยู่ประเพณีหนึ่งเรียกว่ารับน้องขึ้นดอยครับ
อื
ดิวจะแปลก่อนไหมครับ
ม
โอเค
วิทยา
ได้ Okay, so Pinui, when actually, like for those who don't know, Pinui used to study at Chiang Mai University and dentistry, faculty of dentistry. And back in those, still today, there's a tradition of what they call รับน้องขึ้นดอย where they welcome the junior, the new students to run all the way up from
ครับจากข้างล่างจากหน้ามหาวิทยาลัยขึ้นมาที่
จากหน้ามหาลัยโอเค
ดอยสุเทพครับ
From Chiang Mai University all the way up here to Doi Suthep, which is 11,
12
12 kilometers
12 kilometers
of running.
ครับ
How fun.
ครับโดยมีความเชื่อว่าถ้าใครที่ขึ้นมาไม่ถึงยอดดอยเนี่ย
ครับ
จะเรียนไม่จบ
อืม
Okay. So there is a belief that if you can't make it all the way up here, run all the way up here, you won't graduate. So that's why you have to <laughs> run all the way 12 kilometers.
ครับอาจจะไม่ได้วิ่งอาจจะเดินก็ได้สลับวิ่งก็ได้แล้ว
Mm.
อ๋อครับผม
แต่รุ่นพี่
So you can both run and walk at the same time.
ใช่ ครับใช่ประเด็นคือผมว่าต้องการจะเสริมสร้างความสามัคคีให้กับ
ใช่
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับผม
ครับเป็นอันหนึ่งเพราะว่าน้องก็มาใหม่พี่ก็อยากจะรู้จักน้องน้องก็อยากจะรู้จักกันเองด้วย
ครับผม
มันเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีให้กับ
ผมก็มีประวัติเหมือนกันนะครับกับ
ว่ายังไง
พระธาตุดอยสุเทพครับตอนเด็กๆคุณพ่อมา ทำงาน อยู่ที่เนี่ยครับพระตำหนัก
อ๋อพระตำหนัก
Mm.
ภูพิงราชนิเวศ
ภูพิงราชนิเวศครับ
เพื่อสนองพระคุณพระเจ้าอยู่หัวคือในเรื่องของแง่การศึกษาการสื่อสาร
ครับ ครับ
มาติดตั้งอุปกรณ์ทำการสื่อสารให้อย่างเงี้ยครับ
Mm-hmm.
แปลครับ
Okay, so for Pi Mei, what binds him with Doi Suthep is that Pi Mei's dad used to work for the late King Rama IX, and he was here at Doi Suthep Phu Ping Ratchaniwet Palace to set up all the telecommunication for the palace.
อือฮึ
อืมครับ
นั่น ก็เป็นครั้งแรกก็ที่ผมได้มาสักการะ พระธาตุดอยสุเทพ
ครับ
นะครับโดยได้บุญของคุณพ่อขึ้นมาดู
ครับ
นะครับก็เป็นอะไรที่อลังการมากตอนนั้นตอนเด็กๆเนาะ
Mm-hmm.
ครับและของดิวล่ะครับมีความหลังกับพระธาตุดอยสุเทพยังไงบ้างครับ
มีไหมครับผม
เอาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษดีคะ
เอาไทยก่อนแล้วก็อังกฤษ
โอเคไทยก่อน
ครับผม
โอ้ของดิวนี่มาเพราะว่าคุณพ่อค่ะ คุณพ่อพาดิวมาตอนประมาณ4-5 ขวบเหมือนตอนนั้นน่าจะเพิ่งเป็นกัปตัน
อือฮึ ครับ
อ๋อ
แล้วก็พามานี่พามาเชียงใหม่แล้วก็พามาดอยสุเทพด้วยกันทั้งครอบครัว
ผม โอเค เดี๋ยวผมแปลให้ครับ คำซามิดา
ไม่ใช่
ซิงฉังสั่งไฟใช่ไฟคำลา
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เสียละ
ดอยดำมากๆเลยไม่ไหวนะ
ครับ ครับผม
มีแต่คำสเมดา
เชิญคุณดิวแปลเองดีกว่า
เชิญครับ
So
ครับ
for me, what binds me with Doi Suthep is that my dad, when he was first promoted as a captain,
อืม
he took me and my family here,
yeah
me, my mom, my little brother.
อืม
So it was like maybe the first trip that I could remember being here, traveling on a plane to Chiang Mai.
What by me นี่ แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเหมือนแบบผูกพันนะคะผูกพันเราเข้าด้วยกัน
อ๋อ ใบมี
เขียน
binds bind มันคือการมัดนะคะ
มัด
ครับ
B I N D bind ที่แปลว่า มัดนะคะ
bind bind ที่แปลว่ามัด
อืม
หรือเหมือน ถ้าคนอาจจะเห็นแบบทั่วไปก็คือคำว่า binder ที่แปลว่าแฟ้ม
อ๋อครับผม
เหมือนมันการรวมกันนะคะ what binds me
ฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าถ้าเราผูกพันกับสิ่งใดเราจะบอกว่ายังไงดี
ใช้คำว่า binds ก็ได้ค่ะหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า
ครับ
bonded B O N D bond ที่อันนี้มันจะแปลว่าเหมือนความเหมือนแบบเป็นเชื้อสายผูกพันกันอย่างเงี้ยค่ะ bond หรือ
อืม ครับผม
bind ก็ได้
ครับ เยี่ยมยอดครับ
ครับผมเยี่ยมยอดครับผม
เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกมีวิว
สวยๆที่มองจากข้างล่างข้างบนขึ้นไปข้างล่างได้ใช่
ที่มองเห็นจาก เมือง เดี๋ยวเรา
ตามไปดูครับครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิวบนพระธาตุดอยสุเทพครับ
ครับผม ฮะ ครับผมถ้าใครที่มาที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วไม่ได้มาดูวิวข้างหลังนี้ถือว่า ผิดนี่ขอใช้ศัพท์ของรายการนั้น
จุดนี้มาก็คือเวลาเดิน
อ่า
หลังจากเราไปนมัสการพระธาตุแล้วก็เดินมาดูรอบนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
จุดนี้ที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือตัว
ครับ ใช่
เมืองเชียงใหม่เลย
ตรงนี้
นะครับ
จุดด้านหลังคือสนามบินเชียงใหม่
ครับสนามบินเชียงใหม่
ฮะในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวเราเอาหาภาพใส่เข้าไปนะครับสนามบินเชียงใหม่นี่อยู่ถือว่าอยู่ใกล้กับตัวดอยสุเทพมาก
ใช่ครับผม ใกล้มาก
ครับเพราะฉะนั้น จุดที่นักบินจะต้องระวังในการขึ้นลงสนามบินเชียงใหม่ก็คือภูเขาซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตก
ครับ ใช่ครับ
ของสนามบิน
ครับ
ตรงนี้เราเรียกว่ามันจะมีความสูงต่ำสุด ที่นักบินจะบินได้อย่างปลอดภัยเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
ฮะ เรียกว่า minimum sector altitude
ครับ MSA Minimum Sector Altitude
ครับ ใช่ครับซึ่งเขาจะกำหนดจาก เครื่องช่วยอากาศอันใดหนึ่งที่สนามบินหรือว่าเป็นบริเวณอ้างอิงอันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งรัศมีอยู่ประมาณ โดยทั่วไปก็คือ25 nautical mile
25 nautical mile จาก
ใช่ครับ
ครับจากเครื่องช่วยหรือว่าจากตัวสนาม
แล้วก็จะดูว่าตรงนั้นบริเวณนั้นมี ภูเขาหรือว่ามีอะไรที่เป็นสถานที่ที่มันมีความสูงมากที่สุด
ก็อาจจะแบ่งเป็น sector ต่างๆ อย่างเช่นว่า
ใช่
sector ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ฮะ ครับ
ความสูงปลอดภัยค่าหนึ่ง
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือก็ค่าหนึ่งตะวันตกเฉียงใต้ค่าหนึ่งตะวันออกเฉียงใต้ก็ค่าหนึ่ง
ครับ ครับ นี่ถ้าที่เชียงใหม่นี่คือก็เป็นต้องเป็นตะวันตกเฉียงเหนือเนาะ
ครับที่ภูเขาสูง
North West ตรงนี้ภูเขาสูง
ครับก็จะมี MSA หรือ Minimum Sector Altitude ที่สูงหน่อยฉะนั้นนักบินก็ควรจะหลีกเลี่ยงในการบินผ่านบริเวณนี้
ครับ ใช่ สนามบินเชียงใหม่นี่ ความยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาวผมจำแต่ก่อนนะ3,000แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะยืดมา
ได้ ทิศทางการวิ่งขึ้นก็คือเหนือใต้เลยเนาะ
นิดหน่อย ครับรันเวย์เราเรียกว่ารันเวย์18กับรันเวย์36
ครับผม ใช่ ครับถ้าโดยปกติเราบินมาจากดอนเมืองหรือว่ากรุงเทพเนี่ยทิศทางของการลงจอดก็จะเป็นรันเวย์
โดยมากมักจะใช้รันเวย์3
36ก็คือ ทิ่มลงมาเลย
ครับคือตรงหน้าดิ่งลงไปเลยนะครับ
ใช่ คงมีไม่กี่ครั้งที่จะไปลงอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเครื่องช่วยเดินอากาศที่
ใช่ครับ
precise หรือว่าแม่นยำที่สุดก็จะอยู่กับรันเวย์36นะครับที่เราเรียกว่าเป็น
ครับผม
precision approach
ใช่
คือ ILS approach
ครับไป suppose
ครับ
เป็น
นอกจากนี้มีอะไรอีกครับเชียงใหม่
ตอนนี้เชียงใหม่ก็จะมีอาหารที่รอเราอยู่นะครับข้างล่าง <laughs> ถามมาอย่างนี้ผมก็ต้องตอบอย่างนี้แหละครับ
เอาเรื่องของ terminal ไหม
อ๋อเรื่องของ terminal เนาะ จะสนามบิน international เนาะที่นี่มีทั้ง
ครับมีทั้งส่วน domestic แล้วก็
domestic แล้ว international ด้วย
ผู้โดยสาร international ด้วยผมเคยมาตอนกลางคืนนะอาจารย์เมย์โอ้ยเครื่องสายการบินต่างชาติเยอะแยะเลยมาจากส่วนใหญ่จะมาจากจีนเกาหลี
มาง่าย แล้วฮะ อื ม
มาลงเวลาดึกๆครับบางทีเรานึกว่ามาลงเชียงใหม่ดึกๆจะไม่มีเครื่องโอ้โหปรากฏว่าเยอะเลยครับ
ครับพี่หนุ่ย มีเยอะเลยใช่ไหม ใช่
มาพานักท่องเที่ยวจากเกาหลีจากจีน
อืม
เข้ามาชมความสวยงามของเมืองเชียงใหม่
เชียงใหม่นี่เป็นสถานที่ โปรดของผมเลย my favorite place เลยเวลามาบิน
ยังไงครับยังไงครับ
มาค้างไงฮะ
อ๋อเพราะอะไรมันทำไมถึงเป็น
ฮะ
favorite place ครับ
อากาศดี
อากาศดี
แต่เป็นสนามบินที่อยู่ที่ระดับความสูง พอสมควรมันทำให้อากาศมันเย็นสบายใช่โดยเฉพาะขึ้นมาที่พระธาตุดอยสุเทพนี่ถ้าใครเป็นพวกชอบดูเครื่องบินนี่รับรองได้ตายตายกันไปข้างเลยคลั่งเลยเพราะว่าเครื่องบินขึ้นลงนี่เห็นชัดเจนมาก
อ๋อ ใช่ ถ้ามีเลนส์ tele zoom ได้ดีๆนะระดับสัก600เนี่ยซูมเห็นเครื่อง
ครับผม ใช่ครับ
take off landing
ถ้าวันไหนที่ฟ้าใสๆก็เห็นชัดเจนใช่ครับ
ใช่เลยครับ ก็น่าเป็นที่เที่ยวที่น่าสนใจ
แนะนำเลยขึ้นมา
มา
มาไหว้สักการะพระธาตุดอยสุเทพ
แล้วก็ชมด้วยแล้วก็พอ
วิวสวยๆถูกต้องที่เรากำลังจะไปกันครับ
ตอนเย็นก็ลงไปกินอาหารเหนือ ครับ
อิจฉาผมไหมครับ
เดี๋ยวเราไปชม
ตกลงพระธาตุพระดอยสุเทพสูงเท่าไหร่ครับผม กำลังถาม
1,676 เมตร
มีเสียงกระซิบมาครับ1,700 1,670 เมตร
1,676 เมตร
1,676 เมตรครับผม
ครับแล้วบันไดขึ้นมากราบพระธาตุนี่
300ขั้นค่ะ
ครับผม
300 ขั้น
บันไดขึ้นมา
มีเสียงกระซิบจากธรรมชาติบอกเรามานะครับผมครับ
ครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปรับประทานอาหารเหนือกันดีกว่า
ไปดีกว่า ตามไปครับ
สวัสดีค่ะ Hello
อันนี้เราโยกย้ายจากที่สูงมาที่ต่ำแล้วครับผม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
แกงร้อนบ้านสวนค่ะ
ร้านอาหารเหนือ
ครับ
ใต้เหนือ
เท่าที่เห็นนี่คือ local มาก
ผมสั่งไปสี่ห้าอย่าง
อืม
ๆ ใช
เพิ่งทยอยมา
ครับอัน่นี้เพิ่งมา
จานแรกนี่คือ
ลาบหมู
ลาบหมูลาบคั่วใช่ไหม
อืม
ยังไม่ได้ชิมเลย
ลาบคั่วนี่ทำมาจากอะไรครับ
ลาบคั่วทำมาจากคั่วครับผม
ไว้
อ๋อไม่ได้ทำมาจากลาบ
<laughs> ไม่ได้ทำมาจากลาค่ะ
ไม่ใช่ลาบเหมือนลาบครับ
อ๋อ
อันนี้ใส่เครื่องปรุงโลโบครับผมท่าทางจะอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมครับ
เอ๊ะฟู้ดแลนด์แถวบ้านผมก็มีนะครับ
ก็เลย
ไม่ต้องห่อมาถึงกินอีกนี่
แหมผมย้อยแยะ
แล้วที่ดิวถือเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวค่ะแต่เขาหอมมาก
หอมด้วย เออ
เหมือนเขาใส่ใบตองอยู่ข้างใน
ก็จริงด้วยนะ
ใช่ใช่
มีใบตองรองอยู่ข้างล่างครับผม
ใบตอง banana leaf นะคะ
ใบตอง banana leaf นะไม่ได้
banana leaf banana leaf ไม่ใช่
pandan
pandan คือใบเตย pandan คือใบเตย
อ๋อเรียกใบเตย
อันนี้เป็นใบตองนะคะ ถ้าเห็นจะอยู่ตรง ริมของอันเนี้ยค่ะ
ภาษาข้าวเหนียวนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
sticky rice
Sticky rice
Sticky rice
sticky rice นะคะ
Glutinous rice เขาเรียกกันไหม
มีเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นแบบชื่อทางแบบศัพท์แบบกึ่งกึ่งวิทยาศาสตร์
เรียกยาก
กลายเป็นแบบ glutinous ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้น่าจะอร่อยแน่มันน่าจะ delicious แน่นอน
ครับ
super delicious
แล้วเสียงที่ดังข้างหลังเรานี่เป็นอะไรครับ
ตอนย้อนไม่
ตอน เป็นเพลงไทย เขาเรียกอะไรนะไท
ไทย
ยสากลนะเอ้ย
ไทยเดิมเพลงไทยเดิม
ไทยเดิมสไตล์ล้านนา
ไทยโบราณ
อ๋อ
ล้านนา
ไม่ใช่ไทยล้านนาไทยไหมไทยล้านนา
มีอะไร มีซอด้วง
สองลุงสอด้วง
ใช่แต่ไม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์เมย์ไม่ไหวเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่เมย์ป่วยอยู่
ตอนนี้เราก็
ไงแล้วโอเคแล้ว
ครับหลังจากที่เราพาไปเที่ยวเชียงใหม่กัน2 วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงได้รับความสนุกไม่รู้จะอิ่มกันหรือเปล่าแต่พวกเราอิ่มมาก
ใช่ใช่สนุกสนานบันเทิงอิ่มค่ะอิ่มมากเลย
ครับ ดิวอิ่มไหมครับ ครับ อิ่มภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
อาหารอร่อย full ไม่ใช่ full ยาวๆนะคะต้องเป็น FULL
L
นะคะ full นะคะ
F U L แปลว่าอิ่มแล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ง่วงด้วยครับตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงสนามบินดอนเมืองด้วยแล้วครับ
ใช่กำลังรอกระเป๋ากันอยู่นะคะตอนนี้
รอกระเป๋าอยู่ซันเหมยว่าไงครับ
ใช่
ดีครับผม
He is feeling under the weather อันนี้เป็นวิธีอีกอันหนึ่งที่จะบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ
ได้
under the weather นะคะ
อ๋อ Under the weather ครับ
อืมใช
ครับเพราะฉะนั้น
่
สู้ครับ
เดี๋ยวเราให้กัปตันเหมกลับไปพักผ่อนนะครับให้ดิวกลับไปพักผ่อนด้วยกัปตันหนุ่ยด้วยแล้วก็พบกับ
ค่ะ ค่ะ
InsideCockpit ตอนต่อไปนะครับจะนำเสนอเรื่องราว
ค่ะ ได้มีความตื่นเต้น
แบบไหนติดตามชมครับผมพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ